วันนี้เราจะเอารถทำมาหากินมาให้ 2 คันนี้ที่เห็นราคาคันนี้นะคะจะเป็นตัว Ford Ranger นะจะเป็นคันนี้จะอยู่ที่ 199,000 บาท ราคาโปรเลยนะส่วนคันนี้จะอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ2คันคุณลูกค้ารอดูนะว่ามะเหมี่ยวจะเอาโปรอะไรมาให้คุณลูกค้านะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวมาบอกกันก่อนนะคะว่าของเราตั้งอยู่เส้นกาญจนาภิเษกแถวเดอะมอลล์บางแคถ้าเรามาจากบางบัวทอง ตรงขึ้นมาซ้ายมือจะเป็นเดอะมอลล์บางแคข้ามสะพานหน้าเดอะมอลล์บางแคที่จะมุ่งหน้าไปทางพระราม2พอลงสะพานหน้าเดอะมอลล์บางแคให้เบี่ยงออกคู่ขนานเห็นเกือกม้าแรกกลับรถเลยค่ะพอกลับรถเกือกม้าแรกลงมาปุ๊บจะเจอโชว์รูมเราอยู่ในศูนย์ยางคอปพิทนะคะถ้ามาจากพระราม2เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บ ตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยแยกเอกชัยบางบอนเลยโชว์รูมซูซูกิแล้วจะเห็นโชว์รูมเราข้างหน้าจะเป็นพวกรถกระบะรถตู้จอดเยอะๆเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นอีโก้คาร์ก็มีเวลไฟอัลพาร์ดปอร์เช่มีทุกไซส์นะคะอย่างวันนี้เช่นกันนะคะตอนนี้คุณลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าโควิดนะมันยังไม่หายไปจากเรานะคะเพราะฉะนั้นบางทีก็บริษัท work from home กันอยู่ถูกต้องไหมคะ work from home กันอยู่บางที่เนี่ยบริษัทก็ปิดตัวลงเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอยากหาอะไรทำดีนะ ที่แบบว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะมะเหมี่ยว เอารถที่ไม่ต้องลงทุน ซื้อไม่ต้องใช้เงินดาวมาให้คุณลูกค้าแล้วค่ะนะคะเป็นรถเชิงพาณิชย์รถทำมาหากินเอาไปยังไงก็ได้เงินนะคะอ่ะนะคะลูกค้าสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมจดเบอร์มะเหมี่ยวไว้เลย 0838888181 นะคะมะเหมี่ยวฝ่ายขายอยู่ที่นี่ประจำการอยู่ที่นี่มีตัวตนอยู่ที่นี่นะคะเข้าไปดูในเว็บกฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยตั้ง 219,000 บาทตัวนี้จะเป็นตัวเบนซินติดแก๊ส LPG ใต้ท้องให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะเห็นไหมคะติดแก๊ส LPG ประหยัดคูณ 2 2 เด้งเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะเรื่อง สายจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะก่อนออกเราเช็คถังแก๊สเช็คสายทุกอย่างให้เอาไปเลยดูไลฟ์สดมะเหมี่ยววันนี้ 199,000 บาท คุณได้อะไรจากคันนี้นะคะ1นะคะคันนี้จะเป็นปี 2014 ติดแก๊ส LPG ให้คุณเรียบร้อยคุณผ่อนต่อเดือนแค่ 4,000 เท่านั้นที่สำคัญคุณไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว เอาไปปุ๊บขับได้เลยหลังคามีพร้อมถ้าไม่มีงานมาหามะเหมี่ยวเดี๋ยวมะเหมี่ยวช่วยหางานให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว body ด้านข้างของเขานะคะสำหรับคันนี้ Ford นะคะ Ford Ranger ตัวนี้นะคะ คนที่ใช้กระบะหัวเดี่ยวจริงๆ ส่วนมากเขาจะชอบพวกนี้ เพราะว่าการบรรทุกเนี่ยมันจะรองรับได้ดีกว่าพวกยี่ห้ออื่นนะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าเดิม ข้างหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยงาม ดูโดดเด่นหรูหรา และเป็นรถที่แข็งมาก เวลาปะทะปุ๊บคุณไม่ต้องห่วงเลยฝั่งนู้นยุบแน่นอน นะคะ รถที่เห็นกัน ทุกโชว์รูมเป็นเลขกลมๆเป็นโลโก้กลมๆ บอกเลยว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้ สังเกตฝรั่งเขาจะชอบมาก ฝรั่งจะชอบฟอร์ดมากเลยจ้า ชอบ Ford Ranger มากๆ ฝรั่งจะชอบจริงๆ นะคะ เพราะต่างประเทศนี่เขาฮิตกันนะคะ เพราะว่าด้วยแรงกำลังขับเคลื่อนได้ดี แล้วก็ 2 พวกตัวถังตัว body เขาแข็งนะคะ การเกิดฉุกเฉินปะทะเนี่ยเขายุบยากมากที่จะถึงตัวเขานะคะ การันตีนะไม่มีชนไม่มีคว่ำนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Ford Ranger 2.2 นะคะ ตัวนี้ตัว XL มาดูขอบยางของเขา คันนี้ยางของเขานะคะ ยังใช้การได้ดีอยู่แม็กขอบ 15 อันนี้เป็นแม็กนะคะ ไม่ใช่เป็นล้อกระทะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะปกติทั่วไปคุณจะไปเจอพวกล้อกระทะนะคะ เพราะฉะนั้นดู Ford Ranger นะคะเขาผลิตออกมาตัวถังไม่ว่าจะเป็น ล้อหรือว่าพวกแม็กพวกนี้เขาของแท้มาทนทานมาก ถ้าไปเจอยี่ห้ออื่น บอกเลยล้อกระทะแน่นอนอะมาดูด้านข้างตัวนี้ของเขาจะเป็นตัวสีดำนะคะ กระจกมองข้าง มาพร้อมกับกันสาด นะคะ แล้วก็มือจับโครเมียม เห็นไหมคะ เขาใช้วัสดุของเขาค่อนข้างดีมากนะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นบอกเลยเป็นพลาสติกสีดำแค่นั้นเองนะคะ ขอบยางของเขายังไม่มีการเละหรือว่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เจ้าของซื้อมารถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะ ได้คันนี้ไปปี 2014 แถมได้หลังคาไปด้วย ให้หลังคาไปด้วยนะคะ นี่ติดแก๊สตัวเบนซิน นะคะ นี่ค่ะ สวยมากจริงๆ คันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ลูกค้าต้องลองนะคะ มาค่ะ รถทำมาหากิน เห็นไหมคะ หลังคาตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีรั่วแน่นอนอ่ะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก นะคะ นี่หลังคานะคะ ไม่มีรั่วเราให้ไปด้วยนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิม เห็นไหมคะ ไฟไม่มีแตก ไฟไม่มีแตกนะคะ มีญาติบอกญาติ มีน้องบอกน้องบอกคนรู้จักนะคะ เพราะว่าราคาตัวนี้หาไม่ได้ในตลาดนะคะ นานทีจะเข้ามา คันนี้ได้ปี 2014 199,000 ผ่อนแค่ 4,000 เท่านั้น โทรมาหามะเหมี่ยว 0838888181 เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างของเขานะคะไม่มีแตกลายงานะคะ ส่วนคอนโซลหน้าของเขาก็กริปนะคะ เพราะว่าคันนี้มันแค่ปี 2014 ช่วงล่างไม่มีหลวมนะคะ ยังฟิตแน่นขับใช้การได้ดี เจ้าของเก่าเนี่ยแกแค่เอามา turn เป็นตัวใหม่ไปแค่นั้นเองนะคะ เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปนะคะสำหรับคันนี้ราคาถูกมากนะคะ ปี 14 นะคะ คุณได้ไปแค่ 199,000 เท่านั้นเองเอาไปขับใช้เลย ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ แนะนำอันนี้แนะนำเป็นรถแนะนำนะ มาที่คันนี้กันเลย คันนี้จะเป็นตัวดีเซล ฮ่าฮ่าฮ่าตัวดีเซล ปีใหม่มากนะคะ ตัวนี้ปี 2018 นะคะ เครื่อง 2.2 แนะนำเลยนะ ถ้าอยู่ดีๆ โทรมาหามะเหมี่ยว 083 888 8181 ปุ๊บ คุณลูกค้าต้องตัดสินใจซื้อเลยนะ ถ้าถามนี่บอกได้เลยว่าไม่ทันคนอื่นแน่นอน เพราะไลฟ์ปุ๊บไปปั๊บจ้ะ จริงๆนะคะอ่ะคันนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปเป็นโฉมหน้าปี 2018 นะคะ ตัวนี้จะ 6 เกียร์ เครื่อง 2.2 ตัวดีเซล ย้ำตัวดีเซลนะคะ ตัวนี้ตัวดีเซล ไมล์10,000 โล มีจริงค่ะ ไมล์แท้ด้วย ไมล์10,000 โลนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไมล์แท้แน่นอนเราการันตี แล้วที่สำคัญไม่จุกจิกแน่นอนสำหรับ Ford ตัวนี้ Ranger นี่เองนะคะนี่โฉมหน้าปี 2018 ของเขานะคะ จะเป็นโฉมหน้ากระจังพวกนี้จะเป็นกระจังดำนะคะ ไฟตัดหมอกไปติดเพิ่มได้ไม่กี่บาทเองพันกว่าบาทเท่านั้นเองไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าพวกนี้เวลาออกห้างป้ายแดงเขาก็ไม่มีมากับตัวรถอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟของเขาจะเป็นไฟเดิม หน้าเดิม คานทุกอย่างเดิม อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้โอนจองมาเดี๋ยวคันนี้มะเหมี่ยวจะขับไปหาคุณที่หน้าบ้านนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ 2.79 ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนต่อเดือนแค่ 7,500 บาทเท่านั้น เราคิดจากฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะทำไมผ่อนแพงจัง เพราะเราคิดจากฟรีดาวน์ นะคะ คันนี้อยู่ที่ 379,000 นะคะ อย่าลืมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู body ด้านข้างของเขากันนะคะ สวยงามมากจ้า นะคะ คุณลูกค้าดูรีบตัดสินใจรีบโทรมาเลย เพราะในตลาดย้ำหาไมล์10,000 โลยากนะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ ยางตัวนี้ยังใช้การได้ดีอยู่นะคะ ไม่โล้นนะคะกันศาสตร์นะ ตัวนี้มีกันศาสตร์ยางของเขายางเดิมไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นมือจับของเขาสีดำนะคะ ด้านหลังนะคะจะมี liner ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะรถคันนี้ไม่ช้ำไม่เคยช้ำเพราะดูจาก liner ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยข่วนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ใหม่กลิ่นใหม่หึงเลยนะเนี่ย ต้องเหยียบคลัตช์เนาะขับคลัตช์ขับไอ้นี่ไม่ค่อยเป็น อ่ะ นะคะไฮไลท์เลยนะคะสำหรับตัวนี้ กว้างมาก ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กเรียบร้อยแอร์แบ็ก ABS ทุกอย่างมีครบหมดนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะเปิดเพลงไหมจ๊ะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะส่วนด้านบนของเขาเห็นไหมคะนี่อันนี้ยังไม่เคยแกะเลย คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเอ๊ะรถเขามาจากไหนกันนะ เรามีฝ่ายทีมงานที่จะเอารถสวยๆเข้ามาให้คุณลูกค้าได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าชนไหมคว่ำไหมจมน้ำไหมไม่เล่นเลยค่ะนะคะที่นี่ไม่มีเพราะว่าเขาเปิดมายาวนานรถแค่คันเดียว 300,000 400,000 เขาไม่มาทำให้เสียชื่อเสียงนะคะมันไม่คุ้มนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าของเราส่วนมากโอนจองหมดนะคะไฟนี่ ไม่มีอะไรทำเปิดไฟให้ดู <laughs> นะคะอ่ะส่วนเกียร์นี่นะคะ6เกียร์แมนนวล6เกียร์ ดูสิคะตรงนี้ก็มีที่จับเพราะว่าบอกตรงๆว่าทำไมฝรั่งถึงชอบเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยช่วงล่างเขาดี2พวกแรงบิดหรืออะไร torque พวกเนี้ยแรงบิดเขาดีเขารับน้ำหนักช่วงล่างเนี่ยเวลาหัวเดี่ยวบรรทุกของแนะนำทุกคนจะใช้ฟอร์ดนะคะเพราะเวลาเราบรรทุกหนักเนี่ยค่ะเขาเซ็ตมาเรียบร้อยแล้วมันจะรองรับได้ดีกว่านะคะช่วงล่างจะไม่พังไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะคะแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุกขึ้นแล้วเราก็ให้ดูเบาะกันอีกทีหนึ่งดีกว่า ดูเบาะของเขาสิคะฟอร์ดเขาทำออกมาเบาะสวยนะอันนี้ต้องแจ้งเลยว่าเป็นเบาะเดิมนะคะจากป้ายแดงรถนี่ที่เราเอามาให้คุณลูกค้าดูเนี่ยเรายังไม่เคยแบบบิ้วหรือว่าเก็บงานอะไรเลยนะคะแต่ก่อนออกเดี๋ยวเรามีเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่ารถหัวเดี่ยวส่วนมากมันก็จะเป็นแบบโล้นๆไม่มีอะไรแต่มีแต่ฟอร์ดเท่านั้นนะที่มันจะมีแบบ เขาผลิตออกมาช่วงล่างของเขาหรือว่าการ เวลาคนขับนะคะคนขับก็สามารถที่จะเปลี่ยนวิดีโอหรือว่าแบบ ฟังอะไรเพลงพวกนี้ได้เชื่อมต่ออะไรได้พวกนี้ค่ะจะได้ไม่เบื่อ นะคะเขาผลิตข้างในมาค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกระบะหัวเดี่ยวทั่วไปสำหรับรถ2คันนี้นะคะเป็น Ford Ranger ทั้งคู่ส่วนคันนี้จะเป็นรถปีลึกนิดนึงปี 2014 ติดแก๊ส LPG 199,000 บาทผ่อนแค่ 4,000 ให้หลังคาไปเลยส่วนอีกคันหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวดีเซล ย้ำดีเซลนะคะตัวนี้รออะไรอยู่มันแค่แต่งนิดเดียวแค่นิดเดียวแทบจะไม่เห็นแต่เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะคันนี้เดิมไม่มีชนไม่มีคว่ำเหมือนกันนะคะปี 2018 เครื่อง 2.2 ตัวดีเซลนะคะ 379,000 บาทปี 18 ไมล์หมื่นโล ผ่อนแค่ 7,500 เท่านั้น นะคะส่วนโปรโมชั่นนะคะแจ้งเลยถ้าติดต่อมะเหมี่ยวที่กฤษฎากู๊ดคาร์ดูไลฟ์สด Ford Ranger 2 คันนี้เอาไปเลยค่ะขับฟรี 3 เดือน <laughs> เอาไปเลยนะขับฟรี 3 เดือน ให้จริงๆคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์มะเหมี่ยวก็ให้เรทดอกเบี้ย 2.79 ฟรีดาวน์ดูปากมะเหมี่ยวนะคะฟรีดาวน์ 2.79 ขับฟรี 3 เดือน ให้จริงๆติดต่อได้ที่ 0838888181 ได้เลยนะคะตอนนี้คุณลูกค้านอนดูอยู่บ้านอาจจะโอ้ ได้แล้วไปอาชีพเสริมจ้างคนขับคนหนึ่งหรือว่าวันหยุดไปขับรับงานก็ได้ว่างตอนนี้กดเข้าไปเลยใน Facebook เขาเรียกว่าอะไรนะ ค้นหาตู้ทึบ หางานตู้ทึบอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาแล้วเขาจะแจกงานกันในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นรถเชิงพาณิชย์พวกนี้เอาไปยังไงก็ได้เงินเดือนหนึ่งประมาณ 6-7 หมื่นต่อเดือนนะถ้าขยันวิ่งบางคนทำงานออฟฟิศนะคะทำงานออฟฟิศเขาก็ซื้อจากมะเหมี่ยวไปเนี่ยมาพรุ่งนี้ไปส่งรถและลูกค้าไปส่งรถและซื้อคันที่4แล้วก็จดทะเบียนอะไรของเขาบริษัทเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็จะซื้อเพิ่มเขานั่งทำงานบริษัทได้เงินเดือนชิวๆ แล้วก็ออกรถพวกนี้ไปจ้างคนขับยังไงเขาก็ได้เงินสบายๆค่ะลองทำดูไม่ต้องลงทุน นะคะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะที่สำคัญคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นสุราษฎร์ที่ไหนเหนืออยู่ที่มะเหมี่ยวไปหาคุณลูกค้าหมดเพียงแค่คุณโอนจองเข้าบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ จองแค่ 3,000 ดูไลฟ์สดนี้จองแค่ 3,000 นะคะจองไม่ได้มายึดนะคะจองแค่ให้มะเหมี่ยวได้ทำงานต่อเพื่อที่เราจะจัดไฟแนนซ์ให้นัดไฟแนนซ์วิ่งไปหาคุณที่บ้านแล้วก็เก็บงานบิวรถแล้วก็ไปหาคุณหน้าบ้านพอดูรถเสร็จ ไม่ชอบ คืนเงินไปเลยค่ะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราก็ไม่คิดค่ากระดาษ A4 เราก็คืนคุณเต็ม 3,000 นะคะใจมาใจกลับนะคะเพราะฉะนั้นดูแล้วซื้อเลยโทรมา 0838888181 มะเหมี่ยวเองค่ะนะนั้นวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ